สนับสนุนรายการโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานกกพ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับพลังงานไทยใหญ่อุดมกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะวันนี้อังคารที่สองธันวาคมนะคะ ความกำลังใจนะคะยังคงส่งลงไปยังภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะคะมหาอุทกภัยภาคใต้ครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมคะมีประชาชนเกือบสามล้านคนได้รับผลกระทบนะคะการประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวานนี้รับทราบผลกระทบน้ำท่วมภาคใต้นะคะแล้วก็บอกว่ากระทบเศรษฐกิจถึงห้าแสนล้านบาทค่ะวันนี้แหละค่ะการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็จะมีการเสนอมาตรการเยียวยาฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้เข้าครม.นะคะรัฐจะเร่งใช้มาตรการทั้งการเงินมาตรการทางการคลังนะคะไปช่วยประชาชนอย่างเช่นพักชำระหนี้ทางภาคประชาชนภาคธุรกิจหนึ่งปีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ระหว่างพักชำระหนี้ดอกเบี้ยก็ไม่ต้องคิดด้วยนะคะพร้อมทั้งจะลดภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างอ่ะมาดูกันค่ะโดยคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าการประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวานนี้รัฐบาลได้ประกาศมาตรการเยียวยาฟื้นฟูแบบบูรณาการโดยมุ่งเน้นการพลิกฟื้นเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดจะมีการใช้มาตรการทางการเงินการคลังนะคะอย่างเช่นการลดภาระหนี้สถาบันการเงินเฉพาะกิจดำเนินการมาตรการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลาหนึ่งปีรายละไม่เกินหนึ่งล้านบาทพักระหว่างระหว่างพักชำระหนี้นะคะก็ไม่คิดดอกเบี้ยด้วยค่ะ สินเชื่อเพื่อเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้เป็นสินเชื่อเพิ่มเติมภายใต้วงเงินกู้เดิมกับธนาคารก็คือลูกหนี้คนเดิมนะคะรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทปลอดดอกเบี้ยสิบสองเดือนแรกการให้สินเชื่อเพื่อฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้วงเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อรายปลอดดอกเบี้ยสิบสองเดือนแรกสนับสนุนการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับความเสียหายด้วยค่ะการเพิ่มเงินในกระเป๋าให้ประชาชนได้แก่เงินเยียวยาครัวเรือนครม.จะอนุมัติงบกลางในวันนี้นะคะเพื่อให้สามารถเบิกจ่ายเงินสดจำนวน เก้าพัน บาทต่อครัวเรือนให้ประชาชนได้เร็วที่สุดนะคะมาตรการลดภาระภาษีให้ประชาชนและผู้ประกอบการนะคะก็มีการขยายเวลาชำระภาษีขยายเวลา ชำระภาษีและค่าธรรมเนียมทั้งหมดลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับการซ่อมแซมแก่การซ่อมแซมทรัพย์สินตามที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและลดหย่อนภาษีซ่อมแซมรถตามที่จ่ายจริงไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะก็เป็นมาตรการที่จะเข้าไปเยียวยาฟื้นฟูเพื่อที่จะให้บรรเทาความเดือดร้อนให้ชีวิตของผู้คนนั้นกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะเดี๋ยวรอฟังผลการประชุมครม.ในวันนี้นะคะว่าจะออกมาตามที่ครม.เศรษฐกิจเสนอไปอย่างไรบ้างนะคะส่วนการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับครัวเรือนต่างๆที่ สิ่งภาคธุรกิจต่างๆต้องมั่นใจว่าจ่ายไปแล้วไม่เกิดปัญหาไฟดูดไฟช็อตนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ส่งเจ้าหน้าที่กระจายเต็มพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนในการซ่อมแซมตรวจสอบคุณภาพไฟฟ้าภายในบ้านครัวเรือนก่อนที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้แต่ละครัวเรือนนั่นเองนะคะนำทีมไปช่วยเหลือประชาชนค่ะโดยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะคุณมงคลก็ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วยค่ะโดยพลเอกนพดลปิ่นทองรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ประธานประธานการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หาดใหญ่มีหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนร่วมประชุมรายงานความคืบหน้าส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะโดยคุณมงคลตรีกิจจานนท์ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครายงานความคืบหน้าสรุปผลงานจ่ายไฟดังนี้ค่ะหนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสิบเก้า ราย จ่ายไฟได้แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รายรอเหลือจ่ายไฟประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่น กว่ารายค่ะ สอง การจ่ายไฟระบบ สามสิบสาม เค วี เพิ่มเติมในพื้นที่ถนนนิพัฒน์อุทิศ หนึ่งสองสาม ถนนศรีภูนาถนนประชาธิปัตย์ถนนเสน่หานุสรณ์ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ สี่ห้า จ่ายไฟให้ย่านเศรษฐกิจเพิ่มเติมได้แก่ห้างแดน่าโรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่โรงแรมสยามออเรนทัลปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ห้างโลตัสสองสาขาห้างบิ๊กซีเอ็กซ์ต้านะคะแล้วก็จ่ายไฟให้สถานที่ราชการเพิ่มเติมสภ.หาดใหญ่สถานีรถไฟที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่สำนักงานเทศบาลทุกเทศบาลจ่ายไฟให้เสาสัญญาณโทรศัพท์ยี่สิบเจ็ดแห่งนะคะจากสามสิบสองแห่งงานแก้ไขอุปกรณ์ในระบบไฟฟ้าเปลี่ยนมิเตอร์เส้นทางถนนเพชรเกษมสำหรับบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคระดมเจ้าหน้าที่จากทั่วประเทศเข้าร่วมฟื้นฟูแก้ไขตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดเสียหายภายในบ้านเรือนของประชาชนด้วยให้มีความปลอดภัยก่อนจะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ประชาชนซึ่งจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะเรียกว่ามิเตอร์ของครัวเรือนแต่ละครัวเรือนนะคะที่เสียหายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ระดมเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนมิเตอร์นะคะให้กับทุกครัวเรือนเลยเพื่อให้สามารถรับกระแสไฟฟ้าได้โดยปลอดภัยนั่นเองค่ะ พาท่านผู้ชมไปที่ประเทศจีนกันบ้างค่ะไปดูรถยนต์บินได้ค่ะที่พิเศษคือสามารถบินได้นะคะแล้วก็จะนำมาใช้ที่ประเทศจีนในปีหน้าแล้วไปดูกันที่งานกวางโจวออโต้ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ท่านผู้ชมคะด้านหลังนะคะเป็นรถยนต์บินได้ค่ะเรามากันที่งานกวางโจวออโต้ สองพันยี่สิบห้า นะคะ โอ อาร์ เขาพาเรามาดูนะคะดร.ไพจิตรจะเล่าให้เราฟังว่าไอ้รถยนต์บินได้เนี่ยของเสี่ยวเผิงเขาบินได้ได้ยังไง
ตัวนี้จะเป็นตัวยานแม่ใช้ในการขนส่งภาคพื้นดิน
อันนี้คือขับได้จริงๆ
ขับได้จริงๆ จะสังเกตว่าเป็นรถรถยนต์แบบรถบรรทุกขนาดเล็กหกล้อแล้วก็ใช้ในการขนตัวโดรนเสมือนเฮลิคอปเตอร์บินได้นะครับ
เจ้ารถไอ้บินได้เนี้ยมันจะบรรทุกอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วพอรถติดมากๆอยากบินล่ะ
ก็กดปุ่มว่าเราจะใช้งานมัน
ไอ้ตัวนั้นมันก็จะบินออกมา
บินออกมาเคลื่อนตัวแล้วก็บินออกมาได้
คะ
ครับ
ด็อกเตอร์แล้วทุกวันนี้เนี่ยเขาใช้จริงๆในประเทศจีนหรือยังคะ
เขาอยู่ระหว่างการทดลองผมคิดว่าอย่างเร็วที่สุดปีหน้าเราอาจได้เห็นบริการลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในหลายหัวเมืองนะครับของของของจีน
หน้าตามันคล้ายๆโดรนนะพี่เนาะ อารมณ์มันเหมือนเฮลิคอปเตอร์
ครับพวกนี้พวกนี้จะเป็นพวกไฟเบอร์นะเพราะฉะนั้นจะเบาแล้วก็ ใบพัดเนี่ยหกใบ เราสังเกตนะครับแล้วก็มีตัวพัดลมเคลื่อนที่ หน้าหลังตัวนี้ก็ตัวยกสูงไอ้นี้จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แบบขึ้นลงแนวดิ่ง
มันก็คล้ายๆกับเฮลิคอปเตอร์เวลาขึ้นไปเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าจะเป็นขนส่งสาธารณะก่อน
จะให้เป็นขนส่งสาธารณะเพื่อที่เขาจะได้คุมเรื่องของการใช้งานนะในเส้นทางต่างๆ
โอ้ท่านผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยที่งานกวางโจวออโต้ สองพันยี่สิบห้า นะคะคึกคักมากทีเดียวก็จัดกันยิ่งใหญ่มากพื้นที่ สองแสน กว่าตารางเมตรแต่ไฮไลท์ที่เราอยากดูนี่คือเจ้ารถยนต์บินได้คันนี้นั่นเองค่ะ ทางผู้บริหาร โอ อาร์ เขาตั้งใจพาสื่อมามาดูนวัตกรรมใหม่ๆเป็นยังไงบ้างเห็นเจ้ารถยนต์บินได้
คือวันนี้ค่ะอยากจะพามาดูทั้งหมดเลยเนาะแต่ว่าด้วยความที่พื้นที่เยอะไฮไลท์ของงานน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ มันก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราอยากจะเห็นเป็น passenger car ให้กับประชาชนได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของ green energy
โอ อาร์ ก็พาสื่อมาเพื่อมาดูเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะแล้วก็มาที่
แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ที่จะเป็นเทคโนโลยีในอนาคต
เสี่ยวหมี่เนี่ยเราจะนึกถึงของใช้โทรศัพท์มือถือ แต่วันนี้รถยนต์เสี่ยวหมี่ทำแล้ว เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเสี่ยวมี่เขาทำรถยนต์นะคะแล้วเขาไม่ได้ทำแบบรถยนต์ที่เป็นเกรดธรรมดานะคะเขาเขาเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็น middle ถึง high end
โอ
นะคะจะเห็นว่ารูปร่างเขาเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับรถสปอร์ตเขาจะเจาะกลุ่มวัยรุ่นแล้วสีเขาจะฉูดฉาดน่าดึงดูด
้ มาก คันเท่าไหร่อะ
ประมาณ เจ็ดแปด แสนหยวน
ประมาณสี่ล้านโอ้แต่สีนี่เจ็บๆมากเลยอะ
ใช่
กระแสในประเทศจีนกับรถยนต์เสี่ยวหมี่เป็นยังไงบ้างอะ
กระแสตอบรับดีค่ะเพราะว่าเสี่ยวมี่เนี่ยเขาได้พื้นฐานลูกค้าที่สะสมมาตั้งแต่ขายมือถือขาย gadget อยู่แล้วส่วนมากก็คือเป็นเพศชายแล้วก็เป็น middle class
เสี่ยวหมี่ให้ใครทำรถให้โรงงานตัวเองปะ
เขามีโรงงานที่ปักกิ่งใหญ่มากค่ะใหญ่แบบใหญ่มากแล้วก็เป็น fully automate
อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ Intelligent Driving System บริษัทต่างๆนำเสนอเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ ล่าสุดระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่พร้อมใช้งานจริงบนท้องถนนในเมืองจีน เอ ไอ ที่เรียนรู้จากโครงสร้างถนนและพฤติกรรมการขับขี่รถยนต์โดยเฉพาะ วันนี้ขอบคุณ โอ อาร์ นะคะ ขอบคุณดรไพจิตรค่ะ สวัสดีค่ะ บาย ค่ะปีหน้าประเทศจีนนะคะก็จะนำรถยนต์บินได้มาใช้นะคะเป็นสาธารณะก่อนนะคะยังไม่ใช่รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะและที่สำคัญก็คือมีต่างประเทศเนี่ยสั่งซื้อรถยนต์บินได้จากประเทศจีนหลายพันคันแล้วด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เรียกว่าทึ่งโลกจริงๆนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
จากวันแรกที่แสงไฟสว่างขึ้น สู่วันนี้ที่พลังงานสะอาดขับเคลื่อนชีวิต ทุกเจเนอเรชันเติบโตภายใต้แสงสว่างเดียวกัน พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน แสงสว่างยังคงเชื่อมถึง เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ หกสิบห้า ปี พี อี เอ พลังแห่งอนาคตเคียงข้างทุกเจเนอเรชัน Smart Energy for Better Life and Sustainability.
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ท่านผู้ชมคะใกล้เทศกาลแห่งความสุขปีใหม่แล้วนะคะ พี ที จี เขาสร้างความสุขให้กับลูกค้านะคะด้วยการสร้างปรากฏการณ์ Magic Box นะคะดึงมนต์เสน่ห์โลกจินตนาการเติมเต็มทุกการเดินทางด้วยความสุขค่ะ โดยบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนนะคะเขาร่วมมือกับดิสนีย์เปิดตัวแคมเปญ Magic Box มอบประสบการณ์ใหม่ที่ผสานความสนุกและความพิเศษให้กับลูกค้าผ่านสินค้าสุด Exclusive นะคะที่ออกแบบเฉพาะคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะจากดิสนีย์ที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอกระเป๋าผ้าหมวกนะคะโดยผสานเสน่ห์จากโลกจินตนาการของดิสนีย์เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์องค์กรที่ทันสมัยสร้างแรงบันดาลใจและเติมเต็มความสุขให้แก่ผู้บริโภคในทุกมิติค่ะซึ่งจะเริ่มแคมเปญนี้นะคะตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมปีนี้สำหรับแคมเปญ Magic Box นะคะจัดขึ้นเพื่อคืนกำไรและสร้างความสุขแก่ลูกค้าของ พี ที จี ผ่านกิจกรรมที่เปิดให้ลูกค้ามีส่วนร่วมได้นะคะโดยการจัดงาน Magic Box เป็นกล่องมหัศจรรย์ในพื้นที่ พี ที Max Max พี ที Max Park ศาลายานะคะที่ พี ที Max Park ศาลายาที่จะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่สำหรับการเช็คอินค่ะตลอดจนเชิญชวนลูกค้าส่งประกวดคลิปสั้นภายในงานมีวิธีการเก็บแต้มเพื่อแลกของรางวัลนะคะแล้วก็การโพสต์ภาพหรือวิดีโอการเปิดกล่องสินค้าลิขสิทธิ์ดิสนีย์ที่ผลิตโดยร้านค้าในเครือของ พี ที จี และอื่นๆอีกมากมายนะคะพร้อมทั้งติด แฮชแท็ก พี ที จี Magic Box นะคะเพื่อชิงรางวัลพิเศษจากแอปพลิเคชัน Mac Me ค่ะนะคะเรียกว่าก็สร้างความสุขให้กับผู้ใช้บริการหรือว่าลูกค้าของ พี ที จี นั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันทางททบห้าจันทร์อังคารพุธ สิบนาฬิกาห้านาทีกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะพบกันที่ททบห้ากดหมายเลขห้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ